มีมี่น้อยมาแล้วพี่น้อง
สบายดีป้าลุง สบายดีป้าลุง
สบายดีป้าลุงเร็วๆลูกหล่า
จ้า จ้าก่อน จ้าก่อน จ้า
พบพ้อกับซ่องน้องสาวหล่าคือเก่าพี่น้อง ต้อนรับสู่ผู้สู่คนเข้ามาเบิ่งน้องมีน้อย ขี้ดื้ออีหลีพี่น้องเอ้ย คันคนนั้น อันตามนๆคือนกเขาฮูนี่ นะ เว้าแล้วสิไปเลยเด้ มีหยังกัดตีนนะ
โอ้ย หมวกนี่เอ้ย หมวกไผนะ หมวกไผ
สบายดีป้าลุง
ใ
ส่เฮ็ดหยัง ฮ้อนมาฮ้อนก็สิใส่หมวกบ่เดี๋ยวนี้
หมวกไว้ เอามาแต่มื้องาน
มื้อนี้น้องมีมี่มาเล่นพี่น้อง มาหา
อ้าว
ระวังโทรศัพท์หมด บ่ใส่บ่
มา มา อาใส่ให้
ใส่ก็บ่ออกคือเก่า ยังไง
นี่ใส่นั่นนี่ ข่อยดึงปกหน้ามันแล้วมันหาย
เออ เออ รอ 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 รอ
กินข้าวกับหยัง
รอ รอ รอ
บอกให้เร็ว กินข้าวกับหยัง ฮะ มัน โอ้ เป็นตาพ่อแม่มันสิรวยแท้
กินข้าวกับมัน
กินข้าวกับมัน เยี่ยมเด้ เยี่ยมอยู่ฮ้อนบ่ เออ ฮ้อน พ่อเด้
อยู่เฮือน
พ่อเด้
นา
แม่ อ๋อ ไปถามแม่เนาะ
แม่นบ่จัก ไปป่านอันนั้นยังบ่แล้วบ่จัก
บ่ เจ้าละเอามือเฮ็ดอยู่
เออ
พ่อเมือนาบ่ มอดเด้
เฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวน
มอดน่ะหิมอยู่ไส
โอ้ย เปื้อนมาลูก เปื้อน เปื้อน เปื้อน
มีแต่ขี้ดินน่ะ
บ่เล่น บ่เล่น เล่นเกิบ
เจ้าของคือบ่ใส่เกิบ เกิบบักหำเด้ บ่มี
บ่มีเกิบ
บ้าบ่แม่ซื้อให้ หมาน้อย หมาน้อย
บ่ได้น้อยแล้ว ใหญ่กว่าโตอีก
คือว่าเป๊ปซี่เขานี่นะ
บ่
อา ว่าดู อา อา
สิไปไส สิขึ้น
บ่ บ่ อาสิเอาขึ้นนี่
อิหยัง เป็นหยังคืออยากขึ้น
มาเนี่ย มีมินเด้ เออ มินเด้ น้องมินเด้ อยู่หน้าอีก
อยู่หน้าห้วยปังบ่
มินนี่
อยู่หน้าห้วยปัง ขาเป็นหยังคือมีแต่ขูดแท้ แล่นหลาย
น้อยนี่
สงสัยรอดเลย นำมักจับขูด
มื้อมาผู้เขียนอันอาวน่ะ เอื้อยหวงของเล่น เอื้อยบ่ให้เล่นนำ
ก็เลยอยากเมือ
เออ ก็เลยชวนพ่อเมือ เมือ เฮ้ย มันเห่าเสือ มันเห่าเสือ
พุ่น เลี้ยวเบิ่งมาพี่น้อง
มันไปเอาคาดนะ มากะไปกวาดขี้ดินนี่เด้อ
ขี้ดินใส่
มัด
กวาดขี้เหงื่อนี่
เอาเด็กกระไพมาเลยเด้อ อาสิจุด เอาไปถ่ายก่อน ฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ย ว่าสิไปเยี่ยมแมงกะนูนเพราะว่า
เพราะว่าหยัง
ปวดหัวหมอเก่า
ปวดหัวหมอเก่าก็มี
เจ็บคออยู่ตอนนี้ มันก็เอา
ไม่ว่าให้หลานเข้าใกล้หยังจ้ะ
เพราะว่าคอบิดานเดี๋ยวนี้ก็คือคอไข่ ปลากด
ปลากด โอ้ ปลากดมันก็แซ่บแล้ว มาปิ้งกินกับตำบักถั่ว
อยู่นำอาบ่
อยู่ อยู่
ฮะ กินบ่นม กินบ่นม อาก็อยากกินขนม ขอนำป้าลุง ป้าลุงเอ้ย ว่า ว่าก่อน
มด
มดเนาะ มีแล้ว มีแต่
มด
มีหยังบักมด
มดนม สิไปไสฮะ สิไปไส อากาศฮ้อนพี่น้อง แต่ว่าลมแน่
เห็นบ่
มีลมแน่ก็สิเย็นๆ หาหยังเด้นี่ นี่เดี๋ยวขาด
ขาดผู้เอ็มมด
ลมเย็นสบาย
นี่
แต่ว่าแดดก็แฮง
เฮ้ย มื้อนี้คือบ่มีลม มื้อวานคือมีลมเย็น
โอ้ย บ่มีแนวใด เย็นเย็นอยู่ เด้อนะ
ปวดลงไปอาสิจูด
อย่าไป อย่าไป สิเหยียบหนาม
ไปโลด เหยียบ
เกิบก็บ่ใส่
เออ ไปเบิ่งอัน ปวดออกไป จูดคือกันละถุงมือ
ไปเบิ่งหยังเลย
นี่จูดมาไว้พี่ เออ เสียมาไว้พี่ เบิ่งหน่อไม้ในป่าบ่
โอ้ น้องมอดมันเด้อนี่เด้อ สบายดีป่ะลุงมอด
สวัสดีป่ะลุง
โอ้ บ่ได้ธรรมดา น้องมาแล้วมัน <laughs> น้องแหน่ กวาดเฮือนกวาดซาน กวาดมี กวาด
กวาดแม่
มี กวาดแต่แม่มี น้องมีมี บอกเลยอยาก โอ้ โอ้ สิดึงไปใส่ลูกล่ะ อ้าว ดึงไปบัดเลียวเบิ่งอา อาบ่เลียวเบิ่ง
บ่อยากให้โยกมาบ่
สงสัย พอ พอ มันสิไปถืก อย่าไปจูดได้แถวนั้นได้
นี่ จูดมาทางนี้อามา
มันสิถืกกันท่อ
วางมา ดึงมา ไม่ ดึงมาอีก โอ้ เก่ง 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 ออกมาอีกแล้วนี่นะ โอ้ย น้ำสิทับตีน ออก ออกมานี่ ออกมานี่ อาสิจูดออก ได้ไหม หมอบ่จักออกว่าลูกเขามานี่ ออก ก็คือบ่เก่งแต่นี่ ออกเด้อ
ทำมา
เอาสิไปไข่ ดูลงมาลงมาเต้นนะ นี่น้องลูกนี่ มาพี่มา เอามา เอามา มิมิ มิมาหาอาแล้วนะ เฮ็ดจั่งใด๋ ตุจ้าก่อน เฮ็ดจั่งใด๋ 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 หมออยากเบิ่งหมอ เยี่ยมอยู่เฮือนบ่ หึ เยี่ยมไปไส เยี่ยมนอน มันคือขี้คร้านแท้ บ่
ตอนนี้ยังนอนอยู่บ่
8 โมงเด้อ ยังสินอนแม่นบ่ มันใส่ร้ายมันบ่เนี่ย บ่มี ไปย่าเยี่ยมบ่ เยี่ยมนอน
พ่อไปใช้ค่ะ
พ่อเด้
หล่อหน้า
พ่อไปไส
หน้า
หน้า ไปเฮ็ดหยังนาน่ะ เผากล้าเลย <laughs> บ่เห็นบ่ อันยิ้มมึงดู ยิ้มงามๆดู เขียวนะ เขียว <laughs> เขียวบ่ อื้อ อย่าเฮ็ดอา อย่าเฮ็ดอา มี <laughs> บ่สิตก เอาสิให้หมอตก บ่เฮ็ดอา เอาสิให้หมอตก
น้องมีก็เมือแล้วพี่น้อง พาเบิ่งบรรยากาศบ้านเฮา ฝนก็คือเป็นครึ้มๆ อยู่ คือฝนอยากตกนี่มั้งนะ เป็นมืดครึ้มซึมลาวอยู่ จะออนแต่ดอกคูณ เหลืองคักเหลืองแน่ มีดอกคูณ มีแมงซ้าง นี่ แมงซ้าง ว้าเจ้า เป็นปุ่มอยู่ มากัดกินใบคูณอ่อน ดอกมันก็กินบ่ ในดอกก็มี ใส่ดอกก็กิน งามอีหลีพี่น้อง ธรรมชาติบ้านเฮา ห่างไกลจากโควิด-19 หรือจั่งใด เขาเจ้าประกาศว่าสิปิดบ้านอยู่บ้านเฮากะพี่น้อง โควิดรุนแรงปีนี้ ขอให้พี่น้องสู่ผู้สู่คนปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะ ขอให้โควิดหายจากโลกเฮาไปเร็วๆ อย่าให้กลับมาจักเทื่อ หายแล้วหายเลย ไปทางใดก็ไปโลด ไปหม่องบ่มีคน แล้วก็บ่มีสัตว์อิหยังอีก ให้มันหายไปแบบสนิทเลยเนาะ งามๆ พี่น้อง มาซะหากินหยังอันนี้ หากินอันแมงซ้างนี่บ่ ดอกคูณเบ่งบานเต็มเลย โอ้ เทิงๆ แฮงกะหลาย เป็นปุ่มเป็นง่อนอยู่ แมงไม้ก็สิมาหากินน้ำหวานของดอกไม้เนาะ โดยเฉพาะแมงภู่ บินอยู่วุ่นวันวุ่นวันอยู่ นกก็มี โอ้ นกอยู่เทิงๆ โอ้ มาเจาะกินน้ำหวานดอกไม้ ธรรมชาติล้วนๆ พี่น้องเอ้ย ขอบใจสู่ผู้สู่คนที่เข้ามาเบิ่งพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์เนาะ กดหมากกระดิ่งจั่งบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ของช่องน้องสาวหล่า แล้วก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ช่องเขยหล่านำเนาะ จั่งบ่พลาดคลิปใหม่ๆ คือกัน พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สบายดี